ช่วงนั้นอ่านบทความเยอะก็สนใจเรื่องเขียน เพราะว่างานเขียนก็เป็นงานที่แบบว่าก็ชอบทำอยู่ แล้วก็บังเอิญว่าถ่ายไปเจอ เห็นว่าเพจ BeYouLIFE ลง แล้วเขาก็มีการรับสมัครอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจดี ทีนี้ถ้าทำก็ไม่อยากทำคนเดียวอยากชวนชาวบ้านมาทำด้วย ก็เลยแบบเห็นว่าเออเพื่อนๆเนี่ยก็เคยทำงานด้วยกัน แล้วก็ทำงานได้ดีนะ ก็เป็นคนเก่งอะไรเงี้ย ก็เลยชวนมาทำด้วย
เพื่อนชวนเข้ามาครับ ปกติเป็นคนชอบถ่ายวิดีโอกับถ่ายภาพ แล้วก็ตัดต่อ แล้วก็ทำกราฟิกอะไรเงี้ย เป็นส่วนใหญ่
ก็รู้สึกดีที่ได้กลับมาเขียนอีกรอบนึงแบบว่าช่วงแรกๆมันติดขัดนิดนึงแบบมันไม่ได้เขียนนานก็จะแบบคิดไม่ออกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราค้นพบว่าเรื่องที่เรา จะเขียนได้ดีที่ดีกว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบว่า เรื่องที่เรากำลังสนใจอยู่ตอนนั้นน่ะเราก็แบบเราหาข้อมูลมาแล้วอะไรเงี้ยเรามี passion กับมันแต่พอมันเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยสนใจเงี้ยแบบว่าหรือเราอาจจะแบบไม่ได้รู้ขนาดนั้นเราก็จะแบบมีความแบบมันจะช้าหน่อยในการเขียนมันจะงงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรื่องที่สนใจก็จะแบบทำได้เร็วแล้วก็ลื่นกว่า
เป็นคนชอบทำงานเขียนอยู่แล้ว แล้วก็ปกติก็เขียนงานอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาในด้านงานเขียนที่มันเป็นการเป็นงานมากขึ้น เพราะว่าปกติเวลาจะเขียนอะไรก็คือเขียนตามใจไม่มี draft ไม่มีอะไรเลย นึกอยากจะเขียนก็เขียน แล้วก็มีบางช่วงที่ได้ทำงานเกี่ยวกับว่าการถ่ายภาพบ้างก็ถึงจะถ่ายไม่สวยแต่ก็พยายามจะถ่ายนะ
หลักๆที่รับหน้าที่ก็คือถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ได้รับงานเขียนมาเพราะว่าแบบ งานของคนอื่นก็เยอะแล้วเอ้ยตอนนั้นก็ยังว่างพอดีก็ อ่ะลองเขียนก็ได้อะไรแบบนี้ครับซึ่งก็ถือออกมาว่าออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าได้พัฒนาตัวเองมาแล้วประมาณหนึ่ง
ตัวเองชอบงาน ถ่ายรูปเกี่ยวกับอาจจะมีเป็นเบื้องหลังบ้างนิดหน่อย แล้วก็เก็บเป็นคอนเทนต์หลัก แล้วก็อีกอันหนึงก็คือทำอินโฟกราฟิกค่ะ ถึงจะไม่ได้เยอะแต่ก็คิดว่าโอเคชอบงานตรงนี้
จริงๆ เป็นคนที่ชอบทำงานเกี่ยวกับด้านภาพด้านวิดีโออะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ก็ พอได้ลองเขียนอะไรเงี้ยแบบได้ลองแบบ เอาเรื่องราวที่เราไปสัมภาษณ์คนมาเอามาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวเงี้ยก็สนุกดีครับ ก็รู้สึกว่าได้พัฒนาแบบการทำงานที่แบบมืออาชีพมากขึ้นครับ มีการแบบ develop งาน มีการแบบ พอส่งงานไปแล้วมันไม่ได้จบครั้งเดียวครับ มันมีการพัฒนางานต่อไปเรื่อยๆ มีการรับ feedback จากอาจารย์ แล้วก็แบบพัฒนางานให้มันดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
จริงๆแล้วถ้าเอาชอบจริงๆผมชอบงาน ในหลังกล้องนะครับแต่ว่าที่ได้ทำในโครงการนี้มีแบบเป็นคนสัมภาษณ์ด้วย แบบว่า ทำอะไรหน้างานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แปลกใหม่ดีครับ ตอนผมไปได้เป็นคนสัมภาษณ์ นะครับก็ ตัวผมเองเป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่ต่อแบบคนที่ไม่ค่อยรู้จักอะครับ แล้วพอได้มาทำหน้าที่นี้ก็รู้สึกว่าพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
หรืออย่างโครงการ Facebook ที่ไปเข้าใช่ไหมเออคือจริงๆอะเฟซความ Facebook อะคือเราช่วงนั้นเราก็สับสนเลยคือเราอยากเป็น art di อยากเป็นครีเอทีฟแต่เราก็อยากเป็น media แทนแต่ว่าทีเนี้ยมันมีโครงการ Facebook ที่แบบเรารู้ว่าแบบมันคือการวางแผนโฆษณาอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออมันก็มีมาแล้วก็งั้นก็ลองไปทำว่ามันไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรโบมเสียเวลาไปกับการฝึกงานทีเดียวอะไรเงี้ย ไม่ใช่เสียเวลาสิหมายถึงว่าทุ่มเวลาไปกับการฝึกงานอย่างเดียวเออแล้วก็แบบทำโครงการ Facebook ด้วยได้แต่ว่าเราก็ไม่อยากทำคนเดียวอีกแหละเราก็เลยไปชวนเพื่อนๆมา
โครงการ Facebook ก็คือเป็นโครงการของบุญรอดที่เราจะคิดแคมเปญเหมือน rebrand ให้กับเขาอะไรอย่างนี้เราก็ได้รับบีฟจากตัวลูกค้าจริงๆแล้วก็ได้ทำงานในนามของ Facebook ได้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับของ Facebook อะไรอย่างนี้ทำให้เราได้มีความคิดใหม่ๆได้ไอเดียใหม่ๆหรือว่ามีความรู้ใหม่ๆที่ปกติเราไม่เคยได้สนใจอะไรอย่างนี้แล้วก็มี connection เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ได้พัฒนาการทำงานจริงๆกับ คนบีฟจริงๆ คือปกติแบบทำงานก็แค่บีฟกับอาจารย์อะไรเงี้ย แต่ทีนี้คือเป็นเหมือนแบบ เจ้าของเพจมาแบบบีฟงานให้เราทำในธีมของเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะยากหน่อยเพราะเราไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่
แต่คือแล้วแต่พอเข้าไปทำจริงอะเราพบว่ามันไม่ใช่แบบที่เราเรียนมาเรารู้สึกว่ามันก็ทำให้เราต้องเรียนรู้อะไรเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อุปสรรคอย่างแรกเลยก็คือเรางานเยอะมากแล้วก็เวลาน้อยมากจนบางเราแบบบางทีเราแบ่งงานกับเพื่อนแล้วอะแต่ว่าเพื่อนมันยังต้องทำงานอื่นที่เป็นงานกลุ่มเดียวกับเราเราก็โอเคเราโฮวันนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าการที่เราเก็บไว้กับเราคนเดียวอะไรเงี้ยมันทำให้การทำงานของเรามันค่อนข้างแบบว่าเป็นไอเดียของเราคนเดียวแล้วมันค่อนข้างที่จะจำเจหรือว่ามันไม่ได้ออกมาดีเท่าที่ควร
เราก็ปี4แล้วเนาะงานก็เยอะมากแล้วก็วิชาที่ลงก็เยอะอยู่เพราะว่าตั้งใจเก็บให้หมดภายในเทอมนี้งานวิชาอื่นก็คือเยอะมากก็เลยต้องแบบบริหารเวลาให้ดีก็เลยแบบ มีปัญหาในเรื่องนี้ค่ะ
ทุกคนก็ มีงานของตัวเองอะไรแบบเนี้ย ในกลุ่มก็งานของมหาลัยด้วยงานของ Content Creator ด้วยอะไรแบบเนี้ยมันก็เลย เวลามันทับซ้อนกัน ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาในการทำ Content Creator เท่าไหร่
ก็ ถ้ามีปัญหาก็ต้องคุยกันให้มากขึ้นครับเวลาจะเริ่มทำงานอะไรก็ต้อง คุยกันให้เข้าใจก่อนแบ่งหน้าที่กันให้แบบเป็นสัดส่วนชัดเจนก่อนเริ่มงานก็ทำให้งานแบบ ไปแบบ smooth ขึ้นแล้วก็ มีการกำหนด deadline ให้ดี
พออย่างเงี้ยเราก็เข้าใจว่าโอเคมันปรับปรุเอ้ย <laughs> มันยืดหยุ่นได้มันปรับเปลี่ยนได้อะไรเงี้ย <laughs> เออมันปรับเปลี่ยนได้ยืดหยุ่นได้แล้วก็เหมือนก็เริ่มเรียนรู้เรื่องนั้นแหละมั้งว่าแบบว่าเออ มันปรับ <laughs> เอาจริง เออนั่นแหละ คือแบบว่าเราปรับเปลี่ยนหน้างานได้อะไรเงี้ย
ก็คนแรกก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะที่แนะนำแล้วก็ได้หยิบยื่นโอกาสแบบว่าให้เราได้มีหนทางในการไปได้ทำงานจริงๆอะค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์อะไรนะที่แบบช่วย ตามงานอะไรนะแบบขี้เกียจบ้าง แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่แบบ ช่วยให้แบบ ผ่านทุกอย่างมาได้
ก็รู้สึกประทับใจแบบทุกคนอ่ะ พอเขาให้ความร่วมมือเขาเข้าใจ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เขากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
ขอบคุณแบบอาจารย์ทุกๆคนที่แบบมีส่วนร่วมในโครงการนี้ครับก็คือ อาจารย์ทุกคนก็ดูแลดีมากแล้วก็คอย แบบตามงานเราตลอดแล้วก็ เข้าใจในแบบสิ่งที่เราจะทำแล้วก็คอยแบบ มีอาจารย์เขาแบบมีความตั้งใจที่จะแบบถ่ายทอดความรู้ให้เรามากๆครับ